สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพระบ้านพระเหมาราคาหนึ่งร้อยนะคะ น้องก็มาใน อี พี ที่ สี่สิบสอง นะคะพี่ๆนะ อี พี ที่ สี่สิบสอง นะคะ วันนี้พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็นี่เลยนะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ จะขอดูรูปมุมไหนตรงไหนก็ได้หมดเลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ พี่ๆท่านใดที่รับชมอยู่นะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่ๆนะ แล้วก็เสียใจด้วยนะคะ วันนี้น้องไม่มีรายการพิเศษนะพี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดรอคอยรายการพิเศษ ก็วันนี้ไม่มีนะคะ ก็จะมีเป็นรายการธรรมดาราคาหนึ่งร้อยนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเริ่มเป็น นี่เลยนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่หนึ่งนะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ เนื้อหาด้านหน้านะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ นี่เลยเหมือนที่น้องบอกไปต้นคลิปเลยนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ บ้านละห้าสิบบาทนะ เนื้อหาด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สองค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ พระสมเด็จหน้าดำสวยๆแบบนี้แปะแผ่นทองมาด้วยนะ เลี่ยมใส่กรอบมาด้วยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สองนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะ เลี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้นะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สองนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญรูปทรงข้าวหลามตัดแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นเหรียญออกแนวสีน้ำตาลน้ำตาลนะ น้องก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ มีตำหนิดีเทลตรงไหนจดจำกันดีๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระกุเก่าไม่ทราบที่มานะพี่ๆนะ น้องไม่ทราบที่มานะคะ รายการนี้นะ ด้านหน้าประมาณนี้เลยนะ เก่าๆดำๆแดงๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะ ส่วนเนื้อหาด้านหลัง นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะพี่ๆนะ จะเป็นนี่เลยค่ะ อันนี้น้องไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่แปลกๆใหม่ๆเลยพี่ๆเหมือนจะเป็นตะกรุดหรือเปล่าคะ ตะกรุด ที่เป็นรูปอัน หมูเหรอพี่ๆน้องก็ไม่รู้นะอันนี้แปลกๆใหม่ๆเลยพี่ๆนะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะรายการนี้ นี่ ถามพ่อมาเมื่อกี้พี่ๆพ่อบอกว่าเป็น วัวธนูนะพี่ๆนะนี่เลยรายการที่ห้านะ วัวธนูแบบนี้เลย นี่นะคะเพิ่งเคยมีมานะพี่ๆนะ นี่อาจจะมีมาแค่รายการเดียวด้วยนะรายการที่ห้านะคะราคาหนึ่งร้อยนะช้าหมดอดนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกค่ะ รายการนี้นะคะเป็น หลวงพ่อปานนะคะขี่หนุมานพี่ๆค่ะนั่งบนบัวมาด้วยสวยๆเลยนะ นี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะหลวงพ่อปานนะพิมพ์ด้านหน้านี่ชัดมากสวยๆแบบนี้เลยรายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะเป็นกะลาแกะรูปราหูค่ะพี่ๆค่ะมาเสี้ยวเดียวนะนี่เลยไม่ได้มาทั้งลูกนะ นี่ สวยๆเลยนะรายการนี้นะคะรายการที่เจ็ดนะราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะจะเป็นเหรียญหล่อเก่าหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยเหรียญหล่อเก่าหลวงพ่อดิ่งนะด้านข้างนะ ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยนะรายการที่แปดนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะเนื้อหาด้านหน้าเก่าๆแบบนี้เลย ด้านข้างนะ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ เนื้อหาฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่เก้านะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะจะเป็นนี่เลยพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะเนื้อหาสีดำๆแบบนี้ นี่เล็กๆนะคะไม่ใหญ่มากนะรายการที่สิบนะ ราคาก็ หนึ่งร้อยบาทนะคะเนื้อหาด้านหลังนี่ สวยๆเก่าๆประมาณนี้เลยนะรายการที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นตะกรุดค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยเป็นตะกรุดเนื้อหาประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะรายการที่สิบเอ็ดนะคะตะกรุดนะก็แอบมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะพี่ๆนะไม่เบาหว่องนะ สวยๆเลยนะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่มีคราบกรุขึ้นทั้งตัวแบบนี้เลยพี่ๆ นี่นะคะด้านข้างนะ เนื้อหาด้านหลังนะ ส่วนฐานเก่าๆประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่ๆนะ นั่งบนบัวมาสวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆดูดีเทลรอบเหรียญนะคะ ตกแต่งสวยๆเลย รายการนี้รายการที่ สิบสามนะ ดูขอบเหรียญเขานะพี่ๆนะ มีดีเทลหยักๆด้วยนะคะ เนื้อหาด้านหลังจะเป็นยันหลวงปู่ดูประมาณนี้เลยพี่ๆนะ รายการที่สิบสามนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยจะเป็นพระรอดค่ะ พระรอดเนื้อหาด้านในมีคราบกรุดินเก่าๆแบบนี้เลยนะ กรอบก็เลี่ยมฝังเพชรมาด้วยนะ รายการที่สิบสี่นะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ดูกันชัดๆใกล้ๆเลย หากน้องไวไปหรือเบลอหรือไม่ชัดสามารถทักมาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ
มีปลายทาง
ห้าค่ะ
มีปลายทางที่มีจัดส่งให้ค่ะ
รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพี่ๆค่ะ นี่เก่าๆแบบนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เตารีดนะ นี่เลยนะ เนื้อเนื้อหาด้านหน้าเก่าๆมีคราบกรุดำๆแบบนี้ ด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ นี่พี่ๆค่ะ เป็นพระสมเด็จนะ เลี่ยมใส่กรอบมาด้านหน้าฝังเพชรเม็ดสีแดงแบบนี้เลย เม็ดสีแดงสวยๆเลยนะ เนื้อหาพระด้านใน สวยไม่แพ้กันเลยพี่ๆคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบหกนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระกิ่งพี่ๆค่ะ นี่เป็นพระกิ่งปวเรศนะ นั่งบนบัวสองชั้นมาสวยๆเลย มีแท่นด้วยนะคะ นี่สวยๆเลยนะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะ จะมีค่าจัดส่งนะคะ บ้านละห้าสิบบาทนะ ฐานก็จะมีรอยตะไบแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ รายการที่สิบเจ็ดนะ ต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ นี่เลยพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลย รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไซพี่ๆค่ะ นี่ หลวงพ่อไซนะคะ เพิ่งเคยมีมาเหมือนกันพี่ๆมาครึ่งองค์แบบนี้นะ นี่ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปดนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพี่ๆค่ะ เนื้อหาด้านหน้านี่เก่าๆเลยนี่นะ หล่อมาแบบสวยๆเลยนะ รายการที่สิบเก้านะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ รายการที่สิบเก้านะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่ๆนะ นี่เลยท้าวเวสสุวรรณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหาด้านหน้านะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆท้าวเวสสุวรรณนะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆ นี่พระสมเด็จสวยๆเลยพี่ๆนะดูด้านเนื้อหาด้านในนะ ขึ้นครับกรุครับเกล็ดแบบนี้เลย นี่ด้านหลังนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาพี่ๆค่ะ เนื้อหาเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลย แปะแผ่นทองมาด้วยด้านหน้า รายการนี้ก็เล็กค่ะไม่ใหญ่มากนะ เล็กๆเลยพี่ๆดูตามขนาดนิ้วมือน้องได้เลยนะ นี่นะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะ ด้านหลังจะมีปั๊มแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ๆค่ะ เนื้อหาก็เก่ามาก ดูด้านหัวด้านหน้านะ ก็เริ่มมีรอยแตกแล้วนะพี่ๆนะ
สี่สองหกหนึ่งสองห้า
นี่เลยนะคะด้านข้างนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลย ส่วนฐานพี่ๆ เนื้อหาเก่ามากเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะ
สอง
ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธไตรรัตนายกนะพี่ๆนะ เป็นพระประธานแบบนี้เลยด้านหน้านะคะ ด้านข้างก็จะพิมพ์วันทาแบบนี้เลยนะ นี่เป็นพระประธานตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะ เนื้อหาด้านหลังจะนี้เลยค่ะ นี่นะจะมีภาษาจีนแบบนี้นี่จากวัดพนัญเชิงกรุงเก่าพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะน่าจะเป็นพระหลวงปู่ศุขหรือเปล่าพี่ๆนะ นี่แต่ก็แอบเหมือนพระสมเด็จเหมือนกันนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ด้านข้างประมาณนี้เลยพี่ๆนะ เนื้อหาด้านหลังเก่าๆมีคราบกรุแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะนี่เลยค่ะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ โอ้โหรายการนี้นี่ขึ้นกรุเก่าดำทั้งตัวเลยพี่ๆนะ นี่ จะมีคราบกรุ ตามซอกแขนซอกคอซอกฐานประมาณนี้เลยนะ เก่าๆเลยนะรายการนี้พี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะคะเก่าๆแบบนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่เลยฐานประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะนี่เลยเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณพี่ๆนี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยมีขึ้นคราบเขียวๆดำๆด้วยนะ เก่าๆแบบนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะส่วนด้านหลังจะมีเนื้อหาประมาณนี้นี่เหมือนเป็นรูปนกเลยนะคะด้านหลังนะสวยๆเลยนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ นี่นะคะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะนี่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะวันนี้ช่องพระบ้านพระเหมาราคาหนึ่งร้อยน้องมาใน อี พี ที่สี่สิบสองนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดที่รับชมอยู่นะคะน้องก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่ๆนะ วันนี้ก็ไม่มีรายการพิเศษนะคะจะเป็นหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะวันนี้นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะนี่เลยค่ะจะเป็นพระสมเด็จพี่ๆนี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหาด้านในเก่าๆเลยเป็นเลี่ยมกรอบพลาสติกใสนะคะนี่ เผื่อพี่ๆท่านใดที่ไม่ชอบกรอบใหญ่ๆโออามีเพชรนะคะพลาสติกใสแบบนี้น้องก็มีนะด้านหลังก็จะเหมือนขัดผงทองมาแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเก่าไม่ทราบที่มานะพี่ๆนะ เนื้อหาด้านหน้านี่เก่าๆเลยนะนั่งมาบนฐานแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะ นี่ด้านหลัง สวยๆเลยนะคะส่วนฐานจะเป็นประมาณนี้พี่ๆนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบค่ะ รายการนี้เรามาดูเหรียญกันบ้างดีกว่าพี่ๆนะ นี่เลยนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วพี่ๆค่ะนี่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะรายการนี้รายการที่สามสิบนะคะเนื้อหาด้านหน้าเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆเลยนะด้านข้างประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะรายการที่สามสิบนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอพี่ๆค่ะ นี่ มีคราบกรุฝุ่นผงแบบนี้เลยนะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะ เป็นหน้าสีดำๆแบบนี้แล้วนะ ด้านหลัง นี่ประมาณนี้เลยนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ พระสมเด็จด้านหน้าแปะแผ่นทองมาแบบนี้เลยนะ แต่ด้วยอายุการใช้งานอายุการเวลานะคะ ก็จะเริ่มหลุดลอกไปแบบนี้เลยพี่ๆนะ ก็เก่าๆเลยนะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกใสมานะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบสองนะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าส่งก็เหมือนชื่อช่องเลยค่ะ ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาๆเลยพี่ๆ ซื้อกี่องค์ค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะนี่เลยค่ะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันหน้าเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ นี่เลยนะ เริ่มหน้าไม่ชัดแล้วนะรายการนี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสามนะพี่ๆนะ ด้านหลังประมาณนี้ก็เริ่มมองไม่เห็นตัวหนังส่งตัวหนังสือแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ นี่เลยพี่ๆค่ะ รายการนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ หน้าก็เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะ เก่าๆดำๆเลย ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ส่วนฐานเขานะคะก็นี่เลย รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อนะพี่ๆนะ นี่น้องก็อ่านไม่ เห็นเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ เนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆนะ เก่าๆเลยพี่ๆ รูปหล่อหลวงพ่อนะ นี่นะคะด้านข้างนะ ด้านหลัง ประมาณนี้เลยนี่อีกด้านหนึ่งนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบต้องรู้แน่นอนนะคะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ นี่นะ ฐานประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวง พ่อแบบนี้เลยนะ รายการที่สามสิบห้านะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลย รายการที่สามสิบหกนะ นี่ด้านหลังจะมีเหมือนเป็นยันหรือคาถาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบหกนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้ก็เป็นพระเก่าโบราณไม่ทราบที่มาเหมือนกันพี่ๆค่ะ ดูเนื้อหาด้านหน้านี้ เริ่มมองไม่เห็นหน้าพระแล้วนะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อแบบนี้เลย ครึ่งๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นฐานนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระนางพญานะ นี่เลยเป็นพระนางพญานะคะ เก่าๆสวยๆเลย ด้านข้างประมาณนี้เลยนะ ส่วนด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามาได้นะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบเก้า ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระไพโรจน์พี่ๆค่ะ ชื่อเล่นว่าอะไรน้องก็จำไม่ได้นะ ก็เป็นเหรียญหล่อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ดูดีเทลตรงดีๆนะคะ ชอบตรงไหนนะ นี่สวยๆเลยนะ จดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข อี พี ให้น้องด้วยพี่ๆนะ ด้านหลังก็จะมีเหมือนรอยตะไบแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สามสิบเก้า นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบ ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลย นี่ หลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะ นี่เลยนะคะ ด้านข้างประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลังพี่ๆแอบมีตำหนิยันด้านหลังท้ายทอยด้วยนะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะ นี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะ ส่วนฐานจะเป็นประมาณนี้เลยพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่ สี่สิบ นะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จ หน้าทองพี่ๆสวยๆเลยนะ นี่แต่ก็จะมีความแอบเก่านะคะ เพราะว่ามีคราบกรุขึ้นดำๆแบบนี้เลย ก็จะใส่กรอบสีเงินมานะคะ นี่กรอบสีเงินด้านหน้าฝั่งเพชรดูด้านหลัง ความเก่าเขานะเริ่มหลุดลอกกับพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสอง ค่ะ รายการนี้เป็นพระกิ่งพี่ๆค่ะ พระกิ่งเนื้อหาสีดำๆแบบนี้เลย ด้านข้างประมาณนี้นะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นพระกิ่งนะ ฐานนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบสอง นะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ สี่สิบสาม ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขพี่ๆค่ะ นี่จากวัดปากคลองมะขามเท่านะ หน้าชัดนะพี่ๆนะ รายการนี้นะ ปกตินี้มองไม่เห็นหน้าเลยนะคะ จะเป็นปีพศสองสี่หกหกนะ เนื้อหาด้านหลังก็ประมาณนี้เลยอย่างที่เราคุ้นเคยนะคะ จะประดับเม็ดๆรอบๆเหรียญสวยๆเลย รายการที่ สี่สิบสาม นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสี่ ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นพี่ๆ นี่ดูความเก่าเขานะ ขอบขอบเหรียญก็เริ่มมนแล้วนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ด้านข้างนะ นี่เนื้อหาด้านหลังนะคะ นี่เลยจะเป็นที่ระลึกนะคะในการปฏิสังขรณ์ที่อุโบสถนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบห้า ค่ะ รายการนี้เป็นพระซุ้มกอพี่ๆค่ะ เนื้อหาด้านหน้านี่เก่ามาก มีคราบกรุดินแบบนี้เลย นี่นะเก่าๆเลยนะคะ ด้านข้างนะ รายการที่ สี่สิบห้า นะ อย่าลืมนะคะ ชอบรายการไหนจดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ให้น้องกันด้วยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบหก ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆแบบนี้เลย ขึ้นคราบเขียวแบบนี้ด้วยนะ ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลัง ประมาณนี้เลยพี่ๆนะ
เดี๋ยวเราจะมารับก่อนดิ
ส่วนฐานนะคะนี่เลย รายการนี้รายการที่ สี่สิบหก นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะ
ขี่รถไปธนาคารสองชั่วโมง เกมสอง
โอ้โห รายการนี้เก่ามากพี่ๆนะ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าคะ นี่น้องแอบเห็นด้านล่างเหมือนจะเป็นวัดหนองโพนะ นี่เลย รายการนี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะ เก่าๆด้านหน้ามนๆเริ่มมองไม่เห็นแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ถ้าชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้นะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ รายการนี้ก็เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่มานะคะ น้องจำหลวงพ่อไม่ได้นะ นี่ก็จะมีคราบดำๆขึ้นหน้าเหรียญแบบนี้เลยพี่ๆนะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบแปด นะ ด้านหลังก็จะออกแนวเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระหลวงปู่สุขพี่ๆค่ะ นี่เลย ด้านหน้าเป็นเนื้อสีแบบนี้นะ สีออกน้ำตาลพี่ๆนะ นี่เหมือนจะเพิ่งเคยมีมาเลยนะ รายการแรกเลยพี่ๆ พระหลวงปู่สุขนะคะ ด้านข้างนะ พิมพ์แบบนี้ด้านหน้าสวยๆเลย แยกสีมาด้วย นี่นะคะ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ ห้าสิบ ค่ะนี่เลย รายการสุดท้ายของ อี พี ที่ สี่สิบสอง นะ จะเป็นพระสมเด็จพี่ๆค่ะ อี พี นี้ก็พระสมเด็จจุกๆเลย พี่ๆไหนชื่นชอบพระสมเด็จต้องชอบ อี พี นี้แน่นอนนะ เนื้อหาด้านในประมาณนี้เลยนะคะ เป็นกรอบสีเงินพี่ๆนะ ก็จะฝังเพชรเม็ดสีเขียวมรกตด้านหน้ามาด้วยนะ เนื้อหาด้านหลังก็จะเหมือนมีแอบฝังพลอยมาด้วยนะคะ สวยๆเลยนะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ นี่เลยนะพี่ๆนะสนใจอย่าลืมนะคะ จดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ให้น้องด้วยนะ ช่องทางการติดต่อของน้องก็ประมาณนี้เลยค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ อย่าลืมนะคะ จดจำเลข อี พี แล้วก็เลขรายการด้วยนะ วันนี้นะคะน้องก็ขอลาไปก่อนนะพี่ๆนะ สวัสดีค่ะ